มึงว่าแม่งจะมีหนังที่นางเอกแม่งไม่ชอบพระเอกปะวะ
ไม่มีหรอก หนังรักอะมึง รักแท้อะยังไงก็ต้องแพ้ใกล้ชิดอยู่แล้วป่ะ สนิทกันขนาดเนี้ย ยังไงก็ต้องหวั่นไหวบ้างอยู่แล้ว
หวั่นไหวจริงดิ
เฮ้ยก้า เมื่อคืนอ่ะกูไปดูหนังมาเรื่องหนึ่งเว้ย แม่งโคตรสนุกมาก กูชอบมากเลยนะเว้ยแบบแม่งอินเลยอ่ะ เออเรื่องนี้เรื่องนี้ มันมีซีนโรแมนติกด้วยนะเว้ยก้า กูชอบแบบหลายซีนแม่งมากเลย มันจะเป็น feel เหมือนแบบโรแมนติกโรแมนติกหน่อยเว้ยมึงเฮ้ยเรื่องนี้นี่ แล้วกูดูนะ ตอนจบแม่งอ่ะ
เอ้ย spoil เดี๋ยวกูดูเอง
อืม
มันต่างกันคนละโลกระหว่างโดดเดี่ยวกับเดียวดาย
อืม
มึงว่าแม่งจะมีหนังที่นางเอกแม่งไม่ชอบพระเอกปะวะ
ไม่มีหรอก หนังรักอะมึง รักแท้อะยังไงก็ต้องแพ้ใกล้ชิดอยู่แล้วป่ะ สนิทกันขนาดเนี้ย ยังไงก็ต้องหวั่นไหวบ้างอยู่แล้ว
หวั่นไหวจริงดิ
เออดิ เป็นกูว่าหวั่นไหว
เอ้ยกูว่าแม่งดีเลยว่ะแต่ว่าถ้ามึงใส่ dissolve นี่เป็นไงวะ
ได้กูว่าก็เดี๋ยวเพิ่มตรงนี้นิดนึงแล้วก็แค่นี้แหละ
เออกูว่าตอนจบแม่ง
อืม
trim ไปเลยแล้วแม่งจับชนกันไปเลย
อืมอืม
น่าจะเล่าเรื่องกระชับกว่า
ได้โอเคมึงงั้นเดี๋ยวกูลองทำดู
เอองั้นเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวกูมาดู
เออเออ ได้ได้
บอส
หึ
เรามีอะไรจะบอกอะ
อะไรเหรอแอม
แต่ว่าบอสจะไปบอกกล้านะ คือเรา เราคิดว่า เราชอบ เราชอบกล้า